นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะกลับมารับชมกันต่อกับรถจักรยานยนต์ SUZUKI JELATO นะครับก็เดี๋ยวครู ย้อนให้ฟังอีกนิดนึงนะครับว่าจากที่มาทีแรกเนี่ยนะครับที่เจ้าของแจ้งว่าสตาร์ทไม่ติด เราก็ทำให้สตาร์ทติดได้แล้วนะครับระบบไฟทางด้านหลัง ไฟเบรกไฟท้ายหรือไฟหรี่ไฟสองป้ายไม่ติด ครูก็ทำการแก้ไขให้นะครับ จากนั้นก็ไปทำการซื้อแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็มาชาร์จนะรถสตาร์ทติดได้ง่ายเดินเบาได้เป็นปกติ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายกรองอากาศเปลี่ยนใหม่หัวเทียนยังอยู่ในสภาพดีครูก็ทำความสะอาดกลับไปให้ นะก็จะเหลือ ชุดไฟหน้านะฮะกับชุดส่งกำลังหรือชุดสายพานก็ไฟหน้าไม่ติดติดไม่ครบ แล้วก็เจอปัญหาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอย่างก็คือ ระบบไฟเนี่ยมัน overcharge นะมันชาร์จไป 17 ถึง 18 โวลต์ซึ่งเดี๋ยวก่อนครูจะเปลี่ยนอะไรนะครับเดี๋ยวครูจะไปพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรบกวนใครคนหนึ่งครับ มา วัดแบตให้ครูครับ นะครับแม่วัดเดี๋ยวครูจะเป็นคนถ่ายครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนใหม่ยูอาซ่านะครับแล้วครูไปทำการชาร์จกระตุ้นเรียบร้อย น้ำมันเบนซินของเก่าที่เป็นน้ำมันเน่าบูดก็ดูดออกไปนะครับแล้วก็ไปซื้อน้ำมันเบนซินใหม่มานะครับ ตอนนี้เราวัดได้13โวลต์นะครับ รบกวนใครคนหนึ่งเปิดสวิตช์แจสตาร์ทเครื่องให้ครูหน่อย เดี๋ยวใจเย็นหน่อยครับ โอเคนะพอเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟจะจ่ายไปที่ปั๊มที่หลอดไฟเนี่ยนะเอกชัยลูกศิษย์ครูบีบเบรกนะไฟเบรกติด ตรงเนี้ยโวลต์มันต้องตกอยู่แล้วใช่ไหมครับสตาร์ท เครื่องยนต์ติด เดี๋ยวท่านผู้ชมดูตัวเลขตรงนี้ไว้นะครับ ตอนนี้อยู่ในรอบเดินเบานะครับ อยู่ในรอบเดินเบา รอสักครู่หนึ่ง เอกชัยเนี่ยขึ้น14แล้วนะครับลองเร่งเครื่องแล้วก็ผ่อนลง แล้วก็ปล่อย แล้วก็ลองเร่งใหม่ เห็นไหมโดดขึ้นไป17แล้วนะนี่17ใช่ป่ะครับ17เอาลองเร่งแล้วก็ปล่อย 18แล้วนะ
8 18
อันนี้ชัดเจนนะครับ แสดงว่า overcharge
ชาร์จ
ถ้าเราปล่อยต่อไปเนี่ย ก็จะส่งผลให้แบตเตอรี่เนี่ยมันบวม แล้วอาจจะส่งผลให้ระบบไฟอื่นๆเนี่ยทำไมครับเสียหายไปด้วย เพราะนั้นตอนนี้เราก็สงสัยว่า แผ่นชาร์จเราเนี่ยมันบกพร่องมันมีปัญหา off มิเตอร์ เอาออกเลยครับปิดเบาะ ดับเครื่อง ครูก็จะมาทำการค้นหาว่า แผ่นชาร์จเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ซึ่งในรถ SUZUKI JELATO คันเนี้ยแผ่นชาร์จจะอยู่ตรงไอ้นี่นะครับ ตรงไอ้สามเหลี่ยมบังเนี่ยเรือนไม้แถวตรงเนี้ยตรงชุดกระโหลกไฟหน้า แล้วจะถือโอกาสเนี่ยเปลี่ยนหลอดไฟหน้าที่มันติดมาไม่ครบด้วย ในการถอดเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีน็อตยึด2ตัว แต่คันเนี้ยน็อตยึดมีมาตัวเดียว ฝั่งเนี้ย มันแตกไปแล้ว นะครับ รบกวนเสริมสินพิพัฒน์เอาออกเลยปั๊บ อันนี้คือเราคลายน็อตออกไปแล้วนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีน็อตยึดหน้ากากเข้ากับเนี่ยแผงคอตรงเนี้ย2ตัว แล้วจะมีน็อตใช้สำหรับปรับตั้งไฟหน้าตรงนี้1ตัว มีนะอันนี้มีแต่ว่าไม่ได้ใส่ไว้ เพราะว่าทีแรกที่มาถอดเนี่ยพี่ปุ้ยไม่คลายอยู่เนี่ยเย่อใหญ่เลยนะครับนี่จะมีตัวตั้งไฟหน้าอยู่ตรงนี้ ครูจะได้มาอธิบายบอกท่านผู้ชมเกิดท่านใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่2ตัว ตัวปรับตั้งไฟหน้า เสร็จแล้วทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าก็จะมีน็อตยึดนะครับ ชุดสีเนี่ยอยู่ทางด้านหน้า เดี๋ยวครูดูนะ1 2ฝั่งขวามี2ฝั่งซ้ายมีอีก2 1 2นะครับ ให้คลายออก จากนั้น ให้มาถอดน็อตเปลือกยึดชุดสีทางด้านหลังนะครับ1 2 3นะฮะส่วนฝั่งซ้ายไม่มีกระเป๋ามานะครับ มันแตกไปแล้วนี่นะครับ มันไม่มีมาอยู่แล้ว แต่จุดยึดก็คืออะไรครับ1 2 3 4นะฮะ อันนี้มันยึดตัวกระเป๋า1 2 3 3จุด พอเราคลายน็อตพวกนี้ออกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้ถอดออกเลยครับพี่ปุ้ยถอด ขยับไปฝั่งนู้นหน่อยครับ ตรงเวลาเราจะถอดตัวปรับตั้งไฟหน้านะครับให้ท่านดูด้วยนะครับว่า ไอตัวปรับตั้งไฟหน้า mark มันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับเขาโรงงานเขาทำมาเป็น mark เป็นขีดๆไว้ให้ท่านดูด้วย ทีนี้พอเราถอดชุดสีไฟหน้าออกเสร็จปุ๊บเราจะเจอนะครับปลั๊ก อันนี้นะครับสีเขียวเนี่ยเป็นปลั๊กของไฟเลี้ยวหน้าขวา ปลั๊กอันนี้นะครับปลั๊กขาวเนี่ยจะเป็นปลั๊กของสวิตช์ไฟหน้าต่ำสูง แล้วปลั๊กสีดำ จะเป็นปลั๊กของสวิตช์ไฟเลี้ยวหน้าซ้ายให้ปลดปลั๊กออกเอาปลดปลั๊ก ออกไปครับ พอปลดปลั๊กออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเจอนะครับ อันนี้คือตัวแผ่นชาร์จหรือถ้าเรียกตามศัพท์เทคนิคก็คือตัว regulator rectifier ซึ่งอันเนี้ย จะเป็นระบบไฟชาร์จแบบ3เฟส นะครับ ตัวนี้คืออะไร แตร อันเนี้ย น่าจะเป็นสวิตช์ bank angle วัดองศามุมเอียง ตัวนี้เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วตรงเนี้ยจะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครูยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไรเป็นรีเลย์ของตัวอะไรเนี่ยอยู่ในซอกนี้ ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ พอเราเจอตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวให้เราปลดปลั๊ก นี่นะครับปลั๊กแผ่นชาร์จ อยู่ตรงนี้ให้ปลดปลั๊กแผ่นชาร์จออก พอปลดปลั๊กแผ่นชาร์จออกเสร็จให้เรามาทำการคลาย น็อตยึดแผ่นชาร์จ นะตัวนี้นะที่ครูชี้นี่แต่หัวน็อตอยู่ด้านในนะ1ตัว2ตัว แล้วต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ ยืนยันได้เลยว่าผ่านการรื้อมาแล้วนะครับเพราะว่าน็อตเนี่ยหัวเบอร์10เหมือนกัน แต่เกลียวสั้นยาวไม่เท่ากันตัวหนึ่งขาวตัวหนึ่งดำคือต้องบอกว่า ไปทำมาจากที่ไหนไม่รู้นะเขาใส่น็อตมาแบบสหประชาชาตินะครับ นะ บางจุดก็มีไม่ครบบางจุดมีมาครบแต่สั้นยาวไม่เท่ากันน็อตเก่าน็อตใหม่เหมือนใส่มานะครับ โอเคนะเพราะนั้นเดี๋ยวครูจะถอดปลั๊กแล้วถอดแผ่นชาร์จออก แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วเนี่ยระบบไฟชาร์จเป็นปกติไหมแล้วก็จะได้เปลี่ยนหลอดไฟหน้าด้วยช่วงนี้ขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ถอดตัวแผ่นชาร์จ หรือตัว regulator rectifier ของเก่าออกมานะครับแล้วก็ได้นำตัวแผ่นชาร์จของใหม่เนี่ยใส่และติดตั้งเข้าไปแทน ท่านเจ้าของรถท่านสบายใจได้เลยนะครับแผ่นชาร์จแผ่นใหม่เนี่ยครูเบิกจากศูนย์ Suzuki เลยนะครับ ไม่ได้ซื้อจากร้านอะไรอะไรนะไปเบิกจากศูนย์เลยนะครับเพราะอย่างที่ครูเคยบอกไปว่าละแวกแถวโรงเรียนครูเนี่ย มันยังมีศูนย์มอเตอร์ไซค์เนี่ยครบทั้ง4ศูนย์อยู่ เพียงแต่บางศูนย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นป้ายเด่นชัดแต่เรารู้ว่าเนี่ยคือศูนย์ที่เคยขายรถยี่ห้อนี้อยู่นะครับ นี่นะข้างกล่องเขียนนะครับ Made in Japan นะชุด Regulator เห็นไหมครับ Rectifier SC ชุด Regulator เพราะนั้นเวลาครูสอนนักเรียนเนี่ย ครูก็พูดศัพท์เทคนิคที่ถูกต้องเนี่ยท่านเห็นไหมครับ แต่เราเรียกกันเองว่าอะไรครับแผ่นชาร์จตัวชาร์จไฟ overload อะไรก็ว่าไปซึ่งครูไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่มาเรียนเนี่ยคือควรจะรู้ศัพท์เทคนิคที่ถูกต้อง ชัดเจนแล้วนะอ้าว พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันใหม่เอาเชิญหนึ่งท่านครับ มิเตอร์ดิจิตอลมาครับ นะครับ โวลต์ ทศนิยม2ตำแหน่ง วัดแบตเตอรี่ แดงบวกดำลบ แบตเตอรี่ 13.10 โวลต์นะครับรบกวน1คนบีบเบรกเปิดสินแจบีบเบรก รอสักครู่หนึ่งรอให้ FI มันดับก่อน อันนี้แบตต้องตกเป็นเรื่องปกติ สตาร์ทครับ สตาร์ทมือครับ ลูกศิษย์ไม่เคยมีรถสตาร์ทมือเลยไม่รู้นะครับอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวแผ่นชาร์จของเดิมเนี่ยตอนติดเครื่องทีแรกก็อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับก็คือดูเหมือนปกติ แต่หลังจากนั้นพอเราเร่งเครื่องเราผ่อนเครื่องเนี่ยจะเห็นว่าโดดขึ้นไปเท่าไหร่ครับ16โวลต์17โวลต์18โวลต์เลยนะครับ ทีนี้ลองเร่งเครื่องแล้วก็ผ่อน ต้องจับรถไปด้วยเพราะรถมันสะเทือนครับ เร่งนะครับเร่งปื้ดแล้วก็ผ่อนลงเลยครับเร่งแล้วปล่อยเลยแล้วก็ปล่อยเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเรา จะไม่ล่าง ครับ
เห็นไหมฮะจะเห็นว่า <coughs> ครูก็ใช้วิธีตรวจสอบปฏิบัติเหมือนกับแผ่นชาร์จอันเก่า แต่แผ่นชาร์จของเก่าที่ติดกับรถมาทีแรก มันทำไมฮะขึ้นไป16โวลต์17โวลต์18โวลต์แต่เนี้ย ยังป้วนเปี้ยนอยู่ที่ประมาณ13โวลต์ไปปลาย14โวลต์กว่าๆยังไม่โดดข้าม15โวลต์เลยนะครับลองเร่งใหม่ อีกทีหนึ่ง โอเคนะเป็นนั้นว่ารถคันนี้นะครับระบบไฟชาร์จที่ overcharge ปัญหาก็คือเกิดจากตัวแผ่นชาร์จหรือตัว regulator rectifier มันเสีย อันนี้ก็ต้องแก้ไขด้วยการเปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่ โอเคเอาออกเลยเพราะนั้นปิดเลยครับ เพราะนั้นเพื่อตัดปัญหาคือครูก็ทำไมครับไปเบิกของแท้ตรงรุ่นมา ส่วนท่านใดบอกว่าจะทำไมครับ จะแปลงเอาของยี่ห้อนั้นรุ่นนี้มาใส่อันนั้นคือเรื่องของท่านของครูคือจบงานให้มันง่ายที่สุดเนี่ยนะครับ นะแผ่นชาร์จของใหม่แท้ครูก็ติดตั้งไปตามตำแหน่งเดิม จากนั้นเราไปดูครับหลอดไฟ มิเตอร์เข็ม อันนี้ตอนมาทีแรกนะครับ ไอ้ขั้วยางกันฝุ่นเนี่ย ครูยังสอนนักเรียนเลยว่าอ่านภาษาอังกฤษพื้นฐานออกไหมลูกศิษย์บอกอ่านออก top แปลว่าข้างบนใช่ไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าช่างร้านไหนใส่มายังไงเอา top มาไว้ทางด้านล่างพี่ปุ้ยกดไว้อย่างนี้หน่อยกดไว้ตรงนี้ เอา top มาไว้ทางด้านล่างทั้งสองข้างเลยนะครับลูกศิษย์ครูอยู่นะคือครูคงไม่มาโกหกพวกท่านหรอก นะฮะแล้วยางกันฝุ่นทั้งสองขั้วเนี่ยนะทีแรกมาอยู่ลักษณะอย่างนี้ไม่ได้ใส่นะครับคือแค่คาไว้เฉยๆเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยทั้งสองอันเลย นะครูก็มาสอนนักศึกษาลูกศิษย์ครูว่ามันควรจะต้องอยู่ด้านบนถูกไหมครับอยู่ด้านบน น้ำหรือฝุ่นจะเข้ายากถ้าในกรณีน้ำเข้าไปถ้าเราใส่ถูกเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนรูระบายน้ำใช่ป่ะครับน้ำมันจะได้ไหลทิ้ง แต่ถ้าคุณใส่อย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าไอ้รูเนี่ยมันกลายเป็นรูอะไรครับ
รับน้
รูรับน้ำ โอเคนะสองข้างใส่มาผิดจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าสองหลอดเป็นอย่างไรเอาเสริมสินพิพัฒน์ถอดหลอดไหนก่อนก็ได้ เอาหลอดหน้าซ้ายก่อน กด บิดซ้ายเอาหลอดมา อันนี้สภาพหลอดนะครับดำปีเลย หลอดหน้าขวา กด บิดซ้ายเอาหลอดหน้าขวา เป็นไงฮะ
ำเหมือน
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าไฟมัน overcharge ถูกไหมฮะเลยทำให้หลอดเป็นอย่างนี้ แล้วสเปคมันเท่าไหร่คือบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเขาจะทำสเปคไว้ที่เนี่ยนะครับที่โคมหลอดเนี่ย อาจจะระบุถึงกระทั่งว่าใช้หลอดของยี่ห้ออะไรกี่โวลต์กี่วัตต์อันนี้เขาจะเขียนว่า12โวลต์ 12V 25/25 เดี๋ยวครูจะไปเอาหลอดแท้ของสแตนเล่มานะครับแล้วทั้งสองหลอดที่เขาใส่มาเนี่ยนะครับ12โวลต์25 25แต่ไม่ได้บอกสัญชาติอะไรนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่าใส่หลอดอะไรมาครับ หลอดของเทียม ชัดเจนนะเดี๋ยวครูหยุดวิดีโอนะครับไปเอาหลอดไฟให้ลูกศิษย์แล้วในระหว่างที่ครูไปเอาหลอดไฟ ให้เราเอาซี่ลวดหรือใบเลื่อยแหลมๆเนี่ยมาขูดตรงขั้วเนี่ย นะขูดทำความสะอาดหน่อยเพื่อให้ไฟเนี่ยมันเดินได้สะดวกโอเคนะครับ ตอนนี้คือครูไปเอาหลอดมาใหม่แล้วนะครับเป็นหลอดสแตนเล่นะครับ12โวลต์25 25 วัตต์ ทีนี้มาดูวิธีการใส่ครับหยิบหลอดมาครับ เราจะไม่เอานิ้วเราไปจับที่แก้วมันนะครับ แล้วเวลาใส่ให้ท่านดูตรงติ่งนะครับมันจะมีติ่งอยู่เนี่ยนะครับตรงติ่ง เอามือป้องอย่างนี้ให้ครูหน่อยว่ามัน โอเคนะฮะ ให้ท่านสังเกตนะครับมันจะมีติ่งอยู่เห็นไหมครับสำหรับมือใหม่นะฮะนี่เอาติ่งเนี่ยใส่ให้ตรงกับช่องที่ตรงตัวฐานหลอดเอาใส่ จากนั้นเอาขั้วนะครับมาใส่ โดยขั้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัว Y นะครับเหมือนกับตัว Y เนี่ยท่านสังเกตเห็นไหมฮะ เขาจะให้หางตัว Y เนี่ยอยู่ทางด้านล่างนะครับ พอเรารู้แล้วเราก็เอา3ขั้ว3เขี้ยวเนี่ยไปเล็งให้ตรงตามตำแหน่ง เล็งตรงตามตำแหน่ง แล้วก็กดบิดขวา กดลงไปให้สุดแล้วบิดขวา
โอเค
พอกดบิดขวาเสร็จก็ทำไมครับใส่ยางกันฝุ่นท็อปอยู่ด้านไหนครับ
ด้านบน
ด้านบน
เนี่ย
จัดระเบียบให้เรียบร้อยครับให้ตรงตามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นข้างซ้ายกับข้างขวาข้างขวากับข้างซ้ายก็คือทำไมครับทำด้วยหลักการเดียวกันนะอีกข้างหนึ่งครูขอไม่ถ่ายนะครับ นะครับตอนนี้ลูกศิษย์ก็ใส่หลอดไฟใหม่นะครับใส่ขั้วหลอดแล้วก็จัดระเบียบยางกันฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาชุดไฟหน้านะชุดสีตัวเนี้ยไปเสียบเข้ากับปลั๊กแล้วดูว่าเปิดสวิตช์แจติดไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรทำงานเป็นปกติไหม มาครับส่วนนี้หลอดเก่าเขานะครับยกมาติดตั้งเลย มีเพื่อนคนหนึ่งจับชุดไฟหน้าไว้ครับอีกคนหนึ่งเสียบปลั๊กให้ครูครับ เอาลงไปเลยฮะเอาลงไป ประมาณนั้นแหละ ของ Suzuki เขาดีนะครับคือเขาแยกปลั๊กนี่เลยครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรวจสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเลยครับ ปลั๊กหนึ่งเป็นสีดำ <coughs> สีเขียวไฟเลี้ยวหน้าขวาสีขาว ไฟหน้าต่ำสูงปลั๊กสีดำเป็นไฟหน้าเลี้ยวไฟเลี้ยวหน้าซ้ายโอเคนะอ้าวเปิดสวิตช์กุญแจ นี่เห็นไหมครับตอนนี้พอเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟหน้าติดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าคันนี้มันเป็นระบบไฟชาร์จแบบ3เฟสแต่เราลิฟต์ต่ำสูงครับ เคลียร์นะตอนนี้รถท่านก็สามารถขับขี่กลางคืนได้อย่างปลอดภัย ท่านสามารถเอารถไปตลอได้ยังไงก็ผ่านถูกไหมครับเพราะว่าไฟสัญญาณท่านมีหมด ไฟเลี้ยว ขวา โอเคนะไฟเลี้ยวหน้าขวาติดไฟเลี้ยวหน้าซ้าย ติดไฟต่ำไฟสูงอีกทีหนึ่ง ก็เป็นอันว่ายกเลิกไปครับปิดสวิตช์แจครับ เป็นอันว่าจบภารกิจนะครับเกี่ยวกับรถ SUZUKI JELATO ตรงระบบไฟชาร์จระบบไฟแสงสว่าง แต่รถคันนี้ ยังเจอปัญหาอยู่อีกหนึ่งจุดเกี่ยวกับระบบไฟก็คือตรงสวิตช์กุญแจนะครับ รถคันนี้บางทีพอเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยเราบิด on เนี่ยเราบิดไปทางขวาสุดปึ๊ก บางทีมันติด แต่บางทีมันไม่ติด พอมันไม่ติดปุ๊บพอเราไปขยับสวิตช์กุญแจย้อนกลับไปนิดนึงมันติด นะ ตอนนี้มันติดนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ทางเจ้าของนะครับถ้าจะจบงานก็คือทำไมครับเปลี่ยนสวิตช์กุญแจ เพราะครูก็ไม่สามารถไปรับประกันตรงนี้ได้ถูกไหมฮะเพราะมันอยู่กับเราเนี่ยตอนนี้คือครูบิดไป20ทีอย่างเงี้ย มันติดตลอด แต่เดี๋ยวพอไปอยู่กับเขามันอาจจะกระเทือนแล้วมันอาจจะทำไมครับไม่ติดอันนี้ก็โทษครูไม่ได้นะครับ ก่อนจบคลิปบีบเบรกสตาร์ทเครื่องครับ ลองเร่งเครื่องดิครับหลอดไฟหน้าขาดไหม สว่างเป็นปกตินะครับอ้าว ไฟท้ายติด เบรกหน้า เบรกหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเคยกเลิกไฟเลี้ยวแล้วคันนี้มีไฟ2ป้ายอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะตอนนี้คือครูทำติดหมดแล้วนะครับนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ SUZUKI JELATO ส่วนเดี๋ยวสายพานเนี่ยเดี๋ยวครูมาทำให้ดูนะรถคันนี้มีประกอบชุดสายพานผิดมาบางจุดนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ